Is Nam Ngeo your favorite?
Ultimate favorite.
อืม
Mm.
ของโปรด
Favorite times ten.
อืม
Mm-hmm. Ooh, honey, I'm so excited. ตื่นเต้นมากมากนะคะ
เจ้า
Mm. Need a little more pork with that bite.
Chicken
Yeah. Oh, chicken.
เจ้า น้ำเงี้ยวไก่
Mmm. Mmm. Mm. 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 Mm.
<laughs> ยังบ่ตันเกี่ยวแต่อื้อแล้ว
Mm. Mm.
ล้ำกับเจ้า
Ah, so delicious, honey. อร่อยมาก
เจ้า
อร่อยมากมากเก่งมากเมียเก่งมากอร่อย
<laughs> สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกันทำแล้วเนาะก็กึดเติงหากูคนเจ้า น้องก็ได้คอมเมนต์มาว่าขอให้น้องเนี่ยอันน้ำเงี้ยวให้ไอ้สมเงี้ยกินจิ้มเนี่ยกะ เพราะว่าเป็นของโปรดเปิ้นเนาะ แล้วก็ตอนอยู่เจียงไฮ้ก็กินน้ำเงี้ยวมันมันกินเก็บกูวันบ่มีกายเลยเจ้า ตั้งแต่มาอเมริกาก็ยังบ่ได้เนี่ยน้ำเงี้ยวกำเตื้ออะกะ ก่อนอื่นก็จะขอขอบคุณแม่วารุณีเจ้าปีซาราเนาะอุตส่าห์ส่งของมาให้เจ้า มีอันน้ำพริกน้ำเงี้ยว ดอกงิ้วเนาะ แล้วก็มีแผวถั่วแคบปุ่นเจ้า ก็เลยว่าเออเดี๋ยวก็มีโอกาสอันดีนะเจ้าของก็ครบละ ก็เลยว่าจะมาเนี่ยน้ำเงี้ยวให้ไอ้สมงี้กินเนี่ยกะ อ่าวันนี้จะเนี่ยเป็นน้ำเงี้ยวไก่นะเจ้า พอดีว่ามีจิ้นไก่อยู่ <laughs> แล้วก็มีกระดูกหมูเนาะ น้องก็ต้มกระดูกหมูไว้นะเจ้า แล้วเราก็จะใจน้ำซุปทีหลังเจ้า มะเขือส้มแกนใหญ่เนาะใจนักๆเลย มากมะเขือส้ม แต่ว่ามะเขือส้มที่น้องปลูกไว้เนาะก็มีตึงแกนน้อยแกนใหญ่ แต่ว่าแกนใหญ่นั่นตุนลักเอาไปกินให้หมดแล้วเจ้า แล้วก็ที่เหลือมันยังบ่สุกเตื้อเอกะ น้องก็เลยใจมะเขือส้มที่เฮาซื้อลูกกาดมาก่อน แล้วก็แกนน้อยๆมีบ่นักต่อใดเจ้า เดี๋ยวก็จะไปเก็บในสวนเนาะ เอามาอุยหมอกให้มันงามๆเอกะ เออ อันนี้น้องก็เจียวหอมก่อนนะเจ้า แล้วก็ใส่น้ำพริกน้ำเงี้ยวไปเนาะ แม่ว่าวันนี้เพิ่นก็เขียนมาให้เรียบร้อย น้ำพริกเผ็ดเน้อ ระวังเน้อเอกะ น้องก็ใส่ไปประมาณสักสองช้อนโต๊ะเนี่ยเจ้า แล้วก็ไก่ก็สักประมาณ อ่า หกขีดประมาณนี้เจ้า บะกองเจียวหอมเจียวน้ำพริกแล้วน้องก็ใส่จิ้นไก่ตีลาบไว้เจ้า ก็ลาบบ่ฮ้ายบ่ดีเจ้า บ่สะโละโบ๊ะเบ๊ะเนาะ บ่ต้องเรียกลำฮ้าย แล้วก็แบ่งมะเขือส้มมาน้อยนะเจ้า แล้วก็เอามาผัดตัวจีน เอาให้มันหอมๆเลย อืม น้องสองคนก็บ่ได้กินขนมเส้นน้ำเงี้ยวมาหลายเดือนแล้วเจ้า บะกองน้องเริ่มพัดเนาะ กินก็หอมเต็มบ้านเลย ไอ้สมงี้ก็ล่นมาถามว่าเนี่ยน้ำเงี้ยวก็นี่ น้องก็ว่าแม่นละเอียกะ เออเปิ้นก็ดีใจเจ้า อันนี้ก็เป็นดอกงิ้วเจ้าแฟนเพจส่งมาให้เหมือนกัน ก็ต้องขอบคุณจันนักนะเจ้าเนาะ อ่า ก็เอาไปต้มก่อนสักประมาณชั่วโมงปลายเจ้า เพราะว่ามันอันแห้งนะเจ้าเนาะ เสร็จกำนี้น้องก็เอามาฉีกให้เป็นเส้นน้อยๆ เพราะว่าของเขียม <laughs> หีบนักบ่ได้ น้ำเงี้ยวนี่กินกับขนมเส้นกะล้ำหรือว่าเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่บ้านเฮาเนาะก็ล้ำเหมือนกันเจ้าน้องมักกุยางเลย อันนี้บะกองที่น้องพัดอันจีนน้ำพริกแล้วก็มะเขือส้มได้สักยามแล้วเนาะน้องก็เอาน้ำซุปที่ต้มไว้นะเจ้าใส่ลงไปเลยแล้วก็ดอกงิ้วที่เฮาต้มไว้ผสมลงไปเลยเจ้า หลังจากนั้นน้องก็จะใส่น้ำซุปที่เหลือให้หมดเลยเจ้า แล้วก็จะต้มไว้สักกำเนาะออมไว้นะบ่ต้องเปิดไฟแห้งเนาะเปิดไฟกลางนะเจ้า แล้วก็ถ้าสมมติว่าน้ำมันแห้งไปหน่อยเฮาก็เติมได้เจ้าระหว่างหั้นเฮาก็จิ้มพอเนาะถ้าสมมติว่ามันอ่อนเกลี่ยไปเฮาก็เติมเกลี่ยได้เจ้า น้ำเงี้ยวนี่แทบบ่ได้ปรุงหยังเพิ่มเลยเจ้าเพราะว่าน้ำพริกเปิ้นเข้มข้นมาละ แล้วก็เดี๋ยวโอกาสข้างหน้าน้องก็จะเยียะน้ำพริกเองเจ้าก็ของที่หายากนั่นก็จะเป็นอันถั่วแคบอีแม่ก็บอกสูตรมาละเฮาก็เยียะถั่วแคบเองได้เพราะว่าเฮาไปซ้อซื้อถั่วเหลืองเองได้อะกะเจ้า อันนี้น้องก็น้องบ่ได้ใส่เลือดหมูเลือดไก่นะเจ้าก็จะใส่เป็นถั่วแคบย่างเนาะแล้วก็ตำให้มันป่นๆเนาะเออก็จะเยียะให้มันมีความเข้มข้นแล้วก็หอมนะเจ้า แฟนเพจบางคนเปิ้นก็แนะนำว่าบ่มีถั่วแคบก็ใช้เต้าเจี้ยวแทนได้อะกะ อันนี้ก็เป็นในสวนเจ้าตีน้องปลูกมะเขือส้มไว้ มีมะเขือส้มแก่นใหญ่แก่นน้อยตีเอาไว้กินผลสดอ่าเอาไว้ใส่สลัดนะเจ้า แล้วก็มีมะเขือส้มแคะเนาะมะเขือส้มเตี้ยเนาะ อันนี้ก็จะเก็บไปใส่น้ำเงี้ยวของเฮาเจ้าอ๋ออันนี้ก็เหมาะขนาดเลย ก็ตั้งแต่ใส่ขะตั้ม <laughs> ตุนมันก็บ่มาแล้วนะเจ้า ก็คิดว่าบ่ฮู้มันโดนยับที่อื่นกอยเนาะ เพราะว่ามันสามารถขุดอันมาบ้านเฮาก็ได้ไปบ้านคนอื่นก็ได้อะเจ้า ก็ตั้งแต่ใส่ขาตั้มไปก็หายแซบเลยนะบ่มาเลย ก็คิดว่าตัวนั้นก็น่าจะบ่มาแล้วเจ้าก็บ่ฮู้ว่าในอนาคตจะมาแหมกอเพราะว่าตีนี่เป็นเรื่องปกติเลยเจ้าตีอันตุนน่ะเจ้าตีเปิ้นฮ้องว่าโกเฟอร์เนาะ มันเป็นตัวน้อยๆเนาะมันบ่ได้เป็นตุนตัวใหญ่อย่างบ้านเฮาน่ะเจ้า มันจะชอบมากินผลผลิตบ้านเฮา มันจะสาบอาหาร ถ้าสมมุติว่าเวลาที่เฮาเยียะสวนเนี่ยมันก็จะฮู้เจ้าว่ามีผักมีผลไม้อยู่อะกะมันก็จะมาลักกินนะเจ้า อ่านี่น้องก็เก็บมะเขือส้มแล้วแล้วเจ้า ก็ปลูกไว้ในกระถางน้อยๆเนาะสี่เก้าก็เก็บกินได้ตลอดเลย อ่าเวลาที่มันเริ่มจะยุบนะเจ้าเฮาก็ตัดกิ่งมันเนาะแล้วมันก็จะปงกิ่งมาใหม่แล้วก็ออกดอกเจ้าน้องก็ใส่เป็นปุ๋ยขี้ไก่อะกะ ก็คิดว่าแหมน้อยจะเลี้ยงไส้เดือนตัวเจ้าแล้วก็จะได้เก็บปุ๋ยไว้ใส่ในสวนผักเฮาอะกะ อ่าแล้วก็อ่าหลังจากที่มันเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วก็อากาศมันเริ่มร้อนนะเจ้า ผักก็งามขนาดเลย
My parents were very strict. Ma, because must go
I firmly believe that that she knows something.
ขนมเส้นนี่ปีซาร่าส่งมาให้เจ้า ขอบคุณจัดนักเจ้า อ่า มันเป็นงุ้นเส้นเวียดนามนะเจ้า แล้วก็น้องต้มน้ำนักๆ แล้วก็ต้มมันเมินเลย อ่า แล้วก็จนมันไก่เลยนะ มันก็จะกลายเป็นขนมเส้นเนี่ยค่ะ มันบ่เละเลยนะเจ้า แล้วก็ลักษณะมันคล้ายกับขนมเส้นบ้านเฮาเลย อ่า นี่น้ำเงี้ยวที่เฮาออมไว้ก็ได้แล้วเนาะ น้องก็ตักฮดไปเลยบนขนมเส้นที่เฮาเกียมไว้ตะกี้นะ อ่า ไอ้สมงี้ก็ยะการใกล้จะได้พักกินข้าวตอนด้วยกันแล้วเจ้า น้องก็ดีใจที่ว่าโจกดี อันที่สามีตัวเก่ายะการอยู่ที่บ้านเนาะ เวลาน้องยะกินเฮาก็ได้กินด้วยกันนี่นะ มันก็ประหยัดส่วนหนึ่ง แล้วก็แหมส่วนหนึ่งคือมันกินข้าวล้ำ แล้วก็มีอะหยังเฮาก็จะอู้กันได้ตลอดเนาะ น้องก็บ่ต้องห่อข้าวใส่ปิ่นโตให้เปิ้นไปยะการ <laughs> มันสะดวกดีเจ้า อันนี้เฮาก็มากินตั้งนอกเจ้า อากาศดีเจ้า น้ำเงี้ยวมาแล้วค่ะ สาวบาทเจ้า
สบาท
เจ้า
ไม่มีสบาทค่ะ
พิเศษสาวบาท อืม นี่
น่ากิน
น้ำเงี้ยว Yeah.
Oh shit.
<laughs>
Mm.
Is Nam Ngeo your favorite?
Ultimate favorite.
อืม
Mm.
ของโปรด
Favorite times ten.
อืม
Mm-hmm. Ooh, honey, I'm so excited. ทุนเทนรักมากนะคะ
เจ้า
Mm. Let me get a little more pork with that bite.
Chicken
Yeah. Oh, chicken.
เจ้า น้ำเงี้ยวไก่
Mmm. Mmm. Mm. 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 Mm.
<laughs> ยังบ่ตันเกี่ยวแต่อื้อแล้ว
Mm. Mm.
ล้ำกับเจ้า
Ah, so delicious, honey. อร่อยมาก
เจ้า
อร่อยมากมากเก่งมากเมียเก่งมากอร่อย
<laughs> งอมหาเจียงไฮ้ก็คิดถึงเจียงไฮ้ไหมคะ
อืมจุงจุงเก่งไฮ
อื
อืม
ม โอเค
ไปตัวไปแอล
เจ้าไปเติมไปเอา
อืม อืมอร่อยมาก
<laughs> Thank you ค่ะ
Thank you พดงาน
เจ้า ขอบคุณเจ้า ยินดีเจ้า
อืม อร่อยมาก
กินน้ำเงี้ยวแล้วต้องใส่เสื้อขาวทุกครั้งเลย
อืม ชอบ
Is this the first time that we make a น้ำเงี้ยวไก่อะ
ใช่ How do you say first time in Thai?
อืม ครั้งแรก
ครั้งแรก
อือฮึ เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
อืม
พอดี
น้องว่าเผ็ดไปหน่อย
Mm.
There is one thing we need is pickled cabbage.
Yeah.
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 We should make that. บะหมี่ผักดองเจ้า
Yeah.
อือแมงวันลูกเมืองไทยมากะ
อืมอร่อย
แมงวัน is fly.
อืม
The fly came from Thailand.
Flyland.
Mm.
อืมอร่อย
So the flower is not tough like last time.
Right.
Mm.
Good job. I'll be right back.
แมงวันเริ่มมาแล้วเจ้า มันเข้าหน้าฮ้อนละอ้ออุปกรณ์ไล่แมงวัน อ๋อคือเนาะอันนี้เอาไปขายจีนได้เลยนี่ <laughs> คือเจ้ามานี่
ขอบคุณค่ะ
เจ้า You want more salt?
นิดหน่อยพอขอบคุณค่ะ
เจ้า อันนี้ถ้าโดนจะเจ็บไหม <laughs> ปัดหน้าผาก
Oh my god, that works for the flies.
อืม
There's no flies around here.
อืม
Mm. อร่อย Mm. Good job, babe.
ขอบคุณเจ้า For the flower, I think because it's so dry. It's super dry. That's why it's tough.
Soak overnight.
Yeah, I soak it like since this morning. I and I boil it for like two hours.
Wow.
Mm-hmm. No, it's a tree.
It's a tree?
ต้นงิ้วเจ้า
Mm.
Big tree with the flower and the flower bloom only only um the flower bloom only once a year.
Mm. What's the fan's name who gave us the flowers?
พี่ซาร่าอืม
ขอบคุณครับพี่ซาร่า
And แม่แม่วารุณี
และขอบคุณครับแม่วารุณี
Yes.
ขอบคุณครับ This really helps with the flies.
Yeah.
Cool. Like if I wanted to walk away, just don't have to worry about it.
<laughs> Where did you get these?
Temu.
How much is it?
I don't know, like seven dollars each, I think. Something like that.
Mm, good price. And you charge or you put battery in it?
They charge U S B C.
Mm. ร้อนไหม
Ciao. But I'm already like sweaty from the front yard, so I'm like, I'm okay with being hot.
Mm-hmm.
I'm already hot and dirty.
People said you speak Thai very well.
ขอบคุณค่ะ
อืม
คน คนไทยไหม
คนไทย If you want to say everybody ทุกคน
ทุกคนบอกว่าพี่แบรดพูดไทยก็ได้
เก่ง
ขอบคุณค่ะ
พูดไทยเก่ง
พูดไทยแข็งอืมขอบคุณครับนะครับ
ที่อเมริกามีน้ำเงี้ยวไหม
ไม่มีไม่มี That's why I stole a Thai wife from the jungle,
อือฮึ
brought her home to make me Nam Ngeo in America.
อืม
Mm. Mm.
I like chicken.
Yeah?
Mm-hmm.
I like it, but I think I still prefer pork.
Have you had the
And we
beef?
that's the other thing we don't have
Mm.
is um uh pork, uh, pig blood, chicken blood,
Pork? Yeah.
chicken blood. Mm. Mm. สิบคะแนน
Hey, สิบคะแนน
Mm.
Do you know I use some of our tomatoes
Yeah, I saw.
homegrown?
Awesome. The small ones.
Mm-hmm.
อร่อย <sighs>
Mm.
They're made with our own love and care and water from the hose and some pee from the dog.
Mm-hmm. <laughs>
ฝากติดตาม
ผม
ผมด้วยครับ
เย้เก่งมาก
ฝาก ฝากติดตามผมด้วยครับ
เจ้าขอบคุณเจ้า
ครับ ขอบคุณครับ